สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านบาร์บี้กันค่ะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องทำงานนะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ มีโต๊ะค่ะ แล้วก็มีที่นั่ง มีที่เก็บ ดินสอ แล้วก็มีหนังสือต่างๆนะคะ ในนี้ก็จะเป็นบ้านแมวน้ำก็จะมีจานกับแมวน้ำนะคะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็จะมีตู้เย็น2ตู้นะคะ ก็จะมีไข่ค่ะ มีเค้กปลาผักนะคะ เดี๋ยวขอเก็บ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมาแล้วก็เฟรนช์ฟรายเป็นแครอทค่ะ แล้วก็มีโทรศัพท์ มีช้อน มี ที่หยิบขนมค่ะ แล้วก็มีแก้ว มีจาน มีกระทะ มีเตา มีไมโครเวฟเปิดปิดได้ มีจานค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องนอนของคุณนายกิกกี้นะคะ ก็จะมีพัดลมหมุนได้ แล้วก็ ผ้าห่มตุ๊กตาที่นอน อันนี้จะเป็น เหมือนกันค่ะ มีตุ๊กตาผ้าห่มเหมือนกัน3อัน ตัวนี้ชื่อว่ารีซ่าค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าเลดี้ค่ะ อันนี้รีวิวครั้งที่5นะคะ ก็จะมี บาร์บี้แล้วก็ฮาต้านะคะ ฮาต้าจะเป็นน้านะคะ ห้องต่อไปเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นจะมีที่เก็บ เสื้อผ้าก็จะมีชุดกระโปรงเสื้อแล้วก็ กระโปรงนะคะ มีดอกไม้ มีจาไม่ใช่ค่ะ มี ที่นั่งแล้วก็มีโทรศัพท์ มี ที่วางโทรศัพท์ มียา แล้วก็มีกล่อง รองเท้า หนูจะไม่เปิดให้ดูนะคะ ก็จะมี รองเท้าสีม่วงกับรองเท้าสีชมพูค่ะ แล้วก็มี ไม้กวาดค่ะ แล้วก็มีบ้านคิด บ้าน กระต่ายนะคะ ก็จะมีกระต่ายค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวปั๊มนะคะ นี่ค่ะตัวปั๊ม จะมีแสงเยอะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแม่ ตุ๊กตา จะทำเป็นตุ๊กตา แล้วก็มีจานค่ะ มีกรงนะคะ ก็จะเล็กนิดนึง แล้วก็มี อ้อยเดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงนะคะ ก็จะมี บ้านหมา ก็จะมีหมากับจานหมา นะคะ ในกล่องนี้ก็จะมี กับ หนังสือไม่ใช่ค่ะเป็น กระเป๋าค่ะกระเป๋าทองนะคะแล้วก็จะมีหมวกค่ะมีมงกุฎค่ะมีกระจกค่ะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ แล้วก็จะมีของเล่นเด็กค่ะแบบนี้นะคะนี่ค่ะของเล่นเด็ก แล้วก็มีพัด ที่พัดนะคะมีสร้อยค่ะมีสร้อยเป็นแบบนี้ด้วย ใช้โซ่นะ มันมีเยอะหน่อยค่ะ มีแค่นี้นะคะ ในห้องที่เก็บของค่ะ เก็บแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวหนูให้ดูห้องน้ำแป๊บนึงนะคะดู ห้องน้ำก็จะเป็นห้องนี้นะคะก็จะมีโถส้วมค่ะ มีที่แขวนกับผ้า เช็ดตัวแล้วก็มีฝักบัวสามารถไปได้นะเดี๋ยวหนูขี้เกียจ แล้วก็จะมีสไลด์ มีที่นั่งสไลเดอร์ลงสระน้ำแล้วก็มีเรือ มีร้าน แล้วก็มี ที่เลี้ยงสัตว์มี ที่วางขนมให้บาร์บี้แล้วก็มี ที่ช่วยยกของมีที่นั่งมีสระหรืออ่างอาบน้ำ เดี๋ยวเราจะมาดูคนขายคนขายก็จะเป็นเด็ก เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทะเล บาร์บี้ จะเป็นทะเลของบาร์บี้นะคะ ก็จะมี ทรายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งสามารถเปิดได้นะคะ แป๊บดึง เปิดให้หน่อย แป๊บนึงนะคะเปิดหน่อย แป๊บค่ะ ในนี้ก็จะเป็น ที่ตักทรายค่ะแล้วก็มี ที่เก็บทรายหรือว่า อันนี้จะไม่มีห่วงยางนะคะ นี่จะมีอันเล็กกับอันใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ตักทราย สามารถตักทรายได้จริงค่ะ นี่ มันตักได้น้อยนะคะ มีหนึ่งอันหอมมากเลยอะทรายอะอยากให้ดมจัง นะคะ ก็จะเป็น นะสระนะคะสระน้ำ แบบนะ พอดีมันเปิดยาก หนูขอวางโทรศัพท์แบบนึงนะ โทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะ ในนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ก็จะมีน้ำค่ะ นี่น้ำ หนูขอเช็ดก่อนนะ พอดีทรายตก ใส่มันลงน้ำเลย นะคะ ก็จะมีฝาปิดด้วย ไม่ให้หมดตก มานะคะ จะเป็นสระน้ำแล้วก็มีทรายค่ะ นี่มีทราย อันนี้จะเป็นชายทะเลนะ สำหรับวันนี้หนูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ